คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคแล้วผมสวัสดีผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะครับอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Grand Piece Online นะครับผมสำหรับ map นี้นะครับเป็น map ที่ผมไม่รู้นะตอนนี้มันต้องใช้ Robux ในการเล่นหรือเปล่านะแต่คือผมจำได้ว่าผมใช้ Robux ซื้อ map นี้มานะครับแล้วก็จะมาเล่นนะครับ map นี้มันเป็น map ที่ผมไปลองดูรีวิวพวกอาวุธพวกผลปีศาจเนี้ยผมรู้สึกว่ามัน smooth มากจริงๆคือถึงแม้ว่าตัวเกมมันจะแลช้าๆไม่เร็วเหมือน Blox Fruits นะแต่ว่าพวกแอนิเมชันพวกผลปีศาจอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามัน smooth แบบสุดๆแล้วคือแบบน่าเล่นมากนะครับในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันครั้งแรกนะครับแต่จริงๆคือผมเคยสร้างตัวอวตารไว้แล้วนะตัวละครไว้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครนั้นผมจะเป็นยังไงนะ Grand Piece อีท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  เฮ้ยหน้าโหลดสวยอยู่ โอเคมีเสียงเพลงด้วยนะฮะแล้วก็มีคำว่ามีปุ่ม play อยู่นะครับกดปุ่ม play แล้วก็จะมี Arena Mode นะครับผมแล้วก็เซตอันนี้สร้างตัวละครใช่ไหมหรือว่าเริ่มเล่นเลยน่าจะเริ่มเล่นเลยมั้งจริงๆมันจะมีให้สร้างตัวละครด้วยนะครับแต่ว่าผมขอไม่สร้างแล้วเพราะว่าผมสร้างมาแล้วนะครับตัวนี้เลยเห็นปะ W 2ครั้งเพื่อวิ่งนะครับกดเลข1เพื่อใช้ melee นะครับแล้วก็มี skill อยู่ด้านขวานะฮะบล็อกกด F นะครับผมเป็นรูปโล่ขึ้นนะครับแต่ว่ารู้สึกเหมือนจะมี cooldown ด้วยนะ อันนี้คืออะไรโลโบนะครับเป็นตัวละครอะไรไม่รู้ผมขอกดดิมันคืออะไรอันนี้คือเหมือนจะเป็น set spawn กด Q เพื่อโอเคเฮ้ยมันเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่นะเอ้ยนี่คืออะไรอะ เลเวล5บวกนะครับตอนนี้คือเราต้องรอดูรู้สึกมันไอ้นี่มากเลยนะมันสั่นแบบสั่นมากๆเลยมีอะไรให้ใช้บ้างครับมี Shadow Fast Mode อะไรก็ไม่รู้โอเคเฮ้ยเดี๋ยว Fast Mode ปิดไปเลยปิดไปปิดไปโอเคเอาเป็นว่าถ้าเราปรับ Fast Mode นะมันจะเป็นประมาณนี้นะเอาเรื่องอยู่นะมันถือว่าสวยอยู่นะ ผมขอเล่นแบบภาพแบบนี้ได้ไหมทุกคนผมรู้สึกว่าภาพแบบนี้มันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะแล้วคือเราไม่สามารถปรับกลับได้แล้วนะโอเคเอาเป็นแบบนี้แล้วกันรู้สึกว่ามันลื่นหูลื่นตาดีนะ เราจะสู้กับเขานี่ครับ เฮ้ยเจ๋งอยู่มี hitbox ด้วย เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง โอเค คือรู้สึกมันว่าเกมมันจะเป็นแบบ combo นะ เราก็จะต่อย นี่เฮ้ยเจ๋งเจ๋งแล้วก็แลกหมัด โอเคอันนี้พอเราฆ่าได้ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเอ้ยโหเฮ้ยคุณนี่ เอ้ยโหโอ้โหมันฉลาดด้วย กาดมีการแตกด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราป้องกันเนี่ยมันจะมี โอเค HP เรา มีอยู่ประมาณ71กันเห็นไหมมันจะเป็นรูปกาดขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่งเอาจริงๆคือดีมากนะคือผมต้องรับ quest ก่อนนะครับทุกคนถ้าเกิดผมไม่รับ quest มันจะได้ EXP น้อยนะครับ Thank you so much มันเป็น quest อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันบอกว่าให้หาอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้คือตัว quest นะครับผมให้เรามาฆ่า bandit นะครับผมทั้งหมด5ตัวนะก็ใช้ melee นี่แหละที่เรามีอยู่เนี่ยต่อยไป คือวิธีการต่อยเนี่ยมันสามารถ combo ได้ด้วยนะครับ combo กับตัว skill ของเฮ้ยเดี๋ยว คุณ เดี๋ยวเราต้องแย่งกันใช่ไหมเนี่ย โห โอเคผมได้มาแล้วตัวหนึ่งคือมันสนุกตรงที่เราสามารถ combo ได้เนี่ยแหละ Oh my lord โอเค โอ้โหมี Bandit Boss ด้วยโอ้โห my god ต่อย อ๋อทุกคนโอ้โหตอนตายใกล้มีแอนิเมชันนี้ด้วยเหรอ โอ้ทุกคน โอ้โหโอ้โหพอใกล้ตายแล้วมีวิ่งแอนิเมชันวิ่งช้าแบบนี้ด้วยเลือดก็จะรีเรื่อยๆใช่ไหม โอ้ผมตาย มี finish ด้วยโอเคครับผมเขาบอกว่าเราตายนะครับ to a pro นะครับนี่โดนฆ่าโดย bandit โง่ๆอ๋อ เฮ้ยเห็นว่าผมบอกแล้วว่าตัว map นั้นมีความ smooth มากๆเลยมันดูทรงแบบมัน smooth อะมันแล smooth แบบทุกอย่างคือมันน่าเล่นมากครับทุกคน โอ้ my ดูดิโหอะไรวะ เฮ้ย เกิน โอเคผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะฉะนั้นยังรู้สึกงงๆอยู่โอ้ มาทำ no damage ครับทุกคน มาทำ no damage ทำ no damage มาทำ no damage ทำ no damage มา โอ้ เฮ้ยยังไว้ยัง โอเคทุกคนสวยงาม โอ้ยไม่ โอเคทุกคนพอเราตายก็จะเป็นภาพแบบนั้นแหละโอเคเราจะฟาร์มต่อนะฟาร์มต่อครับฟาร์มต่อก็เราก็ต้องฆ่าไอ้ bandit เนี่ยนะครับผมให้ครบ5ตัวอีกรอบหนึ่งนะฮะ เฮ้ยมีคนใช้อะไรวะน่ะโอ้โห ผมอยากได้ดาบมากเลยทุกคนผมว่าน่าจะมีดาบให้ซื้อนะมา โอเคอันนี้เป็นร้านค้าใช่ไหมทุกคนถ้าเกิดผมจะซื้ออันเนี้ยมันบอกว่า you need to unlock haki มีอะไรอีกตั้งค่า มีเรือโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมจะขออัพหมัดก่อน นะ อัพไปสัก10แล้วกันนะครับ แล้วก็อัพ defense นะครับหรือว่าเลือดของเรานะครับไป5นะครับเอาแค่นี้พอนะครับเพราะว่าส่วนมากเราเล่นแค่นี้นะ เฮ้ยดีขึ้นดีขึ้น เฮ้ยมีท่าใหม่เอ้ยโอ้โห อะไรอ่ะมีคนใช้ท่ามีดครับทุกคนมันมาจากไหนไม่รู้เฮ้ยเมื่อกี้เป็นตัวอะไรอ่ะ มาเฮ้ยบอสไม่ทำไมบอสถึงมาต่อยผมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวบอสทำไมบอสต่อยผมไม่ใช่แล้ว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  บอสถึงมาต่อยผมได้ไงฮะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมเลเวล5แล้วนะครับผมสามารถมาคุยกันตรงนี้ได้แล้วนะ Hello there โอเคอันนี้คือเขาบอกอะไรวะรู้สึกเหมือนว่าจะไม่เสร็จ quest นะเดี๋ยวนะผมเสร็จ quest แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคทุกคนผมรู้สึกว่าผมสามารถไปที่อื่นได้แล้วนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าอยากได้ดาบมากเลยอันนี้คือท่าอะไร ท่า R นี่คืออะไร โอเคอันนี้คือเรือใช่ไหมวิธีซื้อเรือคือเราต้องเอาเมาส์อะครับโอ้โหแม่งโคตรงงคือเราต้องเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ครับว่าเราจะซื้ออะไร อย่างเช่นซื้อ shotgun ระเบิดอย่างนี้หรือว่าเรืออย่างนี้อะไรเงี้ยคือเราต้องเอาเมาส์มาชี้มาคลิกอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างลำบากมากเลยนะมาที่กระเป๋า มาที่เรือนี้กดใช้โอเคพอกดใช้เสร็จทุกคนมาอยู่ตรงนี้ กดเรือ spawn เรือเรียบร้อยโอเคอันนี้ง่ายมากนะครับอันนี้ผมอยู่ดีผมก็ทำเป็นขึ้นมานะครับวิธีการทำทุกอย่างเนี่ยคือเราจำเป็นต้องเอาของใน inventory เพื่อใส่นะส่วน quest ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็น quest ที่ เราต้องเอา bucket เนี่ยไปให้ นี่ไงเห็นปะมันจะมีลูกศรขึ้นเอ้ยทำไมมันมีลูกศรขึ้นวะโอ้ปกติมันไม่มีนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมันต้องนั่งเรือตรงไหนวะ เฮ้ย อ๋อนี่ไงโอ้โห เดี๋ยวมันพายยังไงอะโอเคมึงแบบโคตรเร็ว โอ้โหแม่งเหมือนมัน bug อะไรสักอย่างครับเมื่อกี้ โอเคทุกคนเราต้องพายเรือไปนะพายเรือไปที่เกาะหนึ่งนะน่าจะเป็น quest อันนี้แหละเอ้ยมี speed บอกด้วยโอ้โหดีเออดีดีดีเหมือนไอ้นี่เลย เหมือน map หนึ่งเลยโอเคครับอันนี้คือเมืองที่ชื่อว่า Trail of Beginner นะ Beginning นะโอเคเราต้องเอา bucket ไปส่งนะในวิดีโอนี้มันจะวน loop อยู่ map แรกนะมันเขาเรียกว่าอยู่เกาะแรกนั่นแหละนะ map ต่อไปเนี่ยอาจจะเป็น part 2นะแต่คือเดี๋ยวขอเล่นไปอีกสักนิดเนื่องจากว่าผมติดลมนะผมอยากได้ดาบเร็วๆผมไม่อยากใช้ melee อ่ะจริงๆนะพูดจริงๆไม่อยากใช้ fighting style เท่าไหร่มันไม่ค่อยเท่อะแล้ว map นี้คือเอาจริงๆนะมันแลดูแบบกว้างมากมันรู้สึกเหมือนการเดินทางจริงๆนะ เฮ้ยผมรู้สึกเหมือนผมเห็นอะไร อยู่ไกลๆ โอเคทุกคนเริ่มละ speed แค่25เองเพราะว่าเรือนี้ไม่เทพครับเราต้องเติมซื้อเรือโดฟามิงโกนะเกาะแรกที่เราเล่นเนี่ยมันเป็นเกาะเริ่มต้นใช่ไหมตอนนี้เราเลเวล7นะมีเลือดอยู่แค่84ผมไม่รู้เหมือนกันว่าในตรงเนี้ยมันต้องใช้เลเวลเท่าไหร่ในการเล่นนะเดี๋ยวมาเราดูกันเอ้ยแซนโดล่านะครับเอ้ยรู้สึกเหมือนติดเผาเลยเหรออะไรอ่ะ อ๋อเป็น sand อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนี่คืออะไรอ่ะอ๋อโอเค เรายังคงต้องตามมาตรงนี้นะโอเคมาคุยกับเขานะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องอะไรก็ไม่ต้องสนใจนะขอบคุณสำหรับ water โอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากไม่เป็นไรครับ นี่คือใครTravel Island ด้วยกัน 50ไปเลยโนบโอเคนี่เราอย่าพึ่งนะครับเราอย่าพึ่งไปเสียตังค์อะไรมากนะ set spawn ครับอย่าพึ่งไปเสียตังค์อะไรมากเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อของนะ You can deliver this อ๋อโอเคเหมือนเป็นจดหมายนะแต่ขอยังแล้วกันนะ quest นี้ขอผ่านไปก่อนโอเครู้สึกง่ายขึ้น NPC เยอะมากนะ map นี้ <laughs> แบบโคตรเยอะเลยยืนกันแบบ ดูทรงผมดินี่อะไรเนี่ย ต้องมีเลเวลที่สูงกว่านี้นะบอลบอกว่าเลเวล10ขึ้นไป ทีน่าบอกฮัลโหลของหายอีกแล้วเหรอหายอีกแล้วเหรออย่าพึ่งแล้วกันนะตอนนี้ quest หาของนี่ค่อยทำนะนี่คือเลเวล15นะครับรู้สึกมันต้องไปขึ้นมาข้างบนนี้น่าจะมีพวก monster หรือเปล่าโอเคผมรู้สึกว่าข้างบนนี้น่าจะมีพวก monster นะ ใช่ครับแม่งเอาปืนยิงกูไม่ลงมาก็มี damage ด้วยเหรอวะเนี่ยยอดเลยมี fall damage ด้วยทุกคน รู้สึกเหมือนว่า เราต้องเลเวลเท่าไหร่ก่อนนะต้องเลเวล10ก่อนนะทุกคน โอ้โหแล้วก็โดนต่อยแบบนี้โอเคเรามาลองดูกันว่าผมต่อยมันจะ โหฟาร์มต้องฟาร์มมาแบบ เอาจริงๆนะทุกคน เราต้อง <laughs> โดน finish เอาจริงๆนะผมต้องไปฟาร์มเกาะแรกก่อนนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปฟาร์มหลังไมค์แล้วกันในวิดีโอนี้ก็ขอจบเท่านี้แล้วกันนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มีคนพิมพ์คอมเมนต์อะไรนะแนะนำมาได้นะครับผมไม่ต้องด่านะเพราะว่าอันนี้คือครั้งแรกที่ผมเล่นนะรีวิวคร่าวๆนะที่เล่นไปรอบนี้ก็รู้สึกว่าตัว map มันผมรู้สึกสนุกนะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรให้เล่นน่าจะเยอะอยู่แหละก็เดี๋ยวผมรออ่านคอมเมนต์คนที่คอมเมนต์แล้วกันนะผมอยากรู้เกี่ยวกับดาบนะครับใครที่รู้เกี่ยวกับดาบอันไหนแรงสุดอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะไปหามานะดาบที่แรงที่สุดเติมได้ยิ่งดีเลยตอนนี้คือผมไม่รู้มันเติมแล้วได้ดาบไหมอ่ะมันแบบไม่มีเนาะส่วน EXP คูณเนี่ยมันใช้โคตรแพงเลยผมบอกแล้วแพงมากผมต้องฟาร์มเองเนี่ยก็โอเคในวิดีโอนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub อยากให้มีตอนต่อไปฝากกดไลค์กันเยอะในวิดีโอหน้าเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับโอ้โหเลเวล8เอง มึงนานเลยนะกว่าจะ level up เนี่ย